สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับ 10 เรื่องอิหยังวะในเกม ROX Next Generation นะครับ มาดูกันนะครับว่าตั้งแต่เล่นเกม ROX มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ย เราเจอเรื่องอะไรที่มันรู้สึกว่าอิหยังวะกันบ้างนะฮะ มาชมกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องกันมาอย่างยาวนานก็คือเรื่องของการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะฮะ เนื่องจากการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันสามารถเก็บได้แค่ channel เดียวก็คือ channel ที่ 1 เท่านั้นนะครับ แถมว่ายังเก็บได้เป็นบางเวลาตามพืชที่เจริญเติบโตนั่นเองนะฮะ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยเขาเคยมีการเปิดโพลไว้ในกลุ่ม community ของเขานะฮะว่าอยากให้เขาเนี่ยอยากให้ทีมงานเนี่ยแก้เรื่องไหนบ้างที่สุดนะฮะแล้วก็เพื่อเป็น feedback ในการพัฒนาต่อไปนะฮะซึ่งเรื่องที่โหวตเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการเพิ่ม channel ในการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะฮะซึ่งก็ผ่านมาแล้วตลอดเวลาประมาณ 2 เดือนกว่าๆนับตั้งแต่วันที่เปิดเซิร์ฟมานะฮะก็ยังอยู่ที่ channel เดียวเหมือนเดิมและทุกคนก็ต้องแข่งแย่งดอกไม้กันอยู่อย่างนี้นะฮะ แถมด้วยระยะเวลาตอนที่ฝนตกเนี่ยมันก็ยังมี delay ประมาณ 3 วิในการเก็บเกี่ยวอีกนะฮะซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันทำให้การเก็บเกี่ยวเนี่ยดึงคนออกไปเยอะพอสมควรเนื่องจากว่ามันต้องไปแข่งแย่งกับคนอื่นนะฮะมันทำให้เราลำบากนะฮะสำหรับใครที่เป็นสายเก็บเกี่ยวก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยถูกใจในสิ่งนี้นะฮะ แล้วยิ่งต้องไปเก็บในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่มีบรรยากาศฝนตกด้วยนะฮะก็ต้องแข่งแย่งกันอีกเช่นกันนะครับ สำหรับเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการซื้อของจากพ่อค้านั่นเองนะฮะหลายๆคนเนี่ยพอจะซื้อของจากพ่อค้านะครับพอกดไปที่ร้านแล้วแล้วก็เลือกที่สินค้านะฮะตัวสินค้าเนี่ยจำนวนที่เขาเลือกมาให้แบบ default เนี่ยก็คือจำนวน max สุดเลยนั่นเองนะฮะซึ่งเราบางทีเราไม่ได้อยากซื้อ max ขนาดนั้นและบางทีเรารีบนะฮะเราก็ซื้อมาเลยนะครับสมมุติอยากซื้อแค่1ชิ้นเนี่ยแต่ว่ามันเด้งขึ้นมา295ชิ้นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเสียเงินไปเปล่าประโยชน์เลยนะครับ อย่างเช่นตอนลง KVM อย่างเงี้ยครับจะมารีบมาซื้อพานาซีไปสัก 2-3 ชิ้นนะฮะปรากฏว่ากดซื้อปุ๊บอ้าวไม่ทันได้ดูนะฮะรีบจัดนะฮะซื้อไปเลย175อันนะฮะซวยเลยนะครับเงินหายไปเลยล้านกว่านะฮะ สำหรับเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของรูปของไอเทมนั่นเองนะฮะไอเทมบางอย่างเนี่ยรูปเหมือนกันเดะเลยแต่ว่าเป็นไอเทมคนละชนิดกันนะครับอย่างเช่น Yellow Potion นะฮะก็จะมี Yellow Potion ปกตินะครับ Yellow แบบ PVP แล้วก็ขวด Stamina Potion นะฮะที่รูปเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะซึ่งผมก็เคยพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนเปิดเซิร์ฟแล้วครับแต่ว่าก็ไม่มีการแก้ไขยังไงนะฮะเหมือนเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็จะมีแก้รูปบ้างแล้วนะครับในส่วนของยา PVP อะไรแบบนี้เขาจะทำให้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ นอกจากนี้ก็มีของอื่นๆอีกนะครับที่มีรูปคล้ายกันนะครับไม่ใช่คล้ายกันสิก็คือเหมือนกันเลยนะครับอย่างเช่น Alloy Pickaxe นะครับที่เป็นจอบขุดขั้นเทพนะกับ Common Pickaxe นะครับที่รูปเหมือนกันเดะเลยนะฮะ มันเลยทำให้เราแยกความแตกต่างไม่ได้เลยนะครับ รวมถึงว่าไอ้รูปของไอเทมอัปเกรดต่างๆเนี่ยที่เราไปขุดแร่มาเนี่ยเราก็แยกไม่ได้ว่าอันไหนมันเลเวล1อันไหนเลเวล2อันไหนเลเวล3นะฮะ อย่างเช่น Upgrading Metal อันเนี้ยเลเวล2นะครับ อันเนี้ยเลเวล1อันเนี้ยเลเวล1แบบล็อกนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าซื้อมาจากตลาดกลางนะฮะ แล้วก็อันนี้เลเวล3นะฮะ อันนี้ก็คือแบบมองไม่ออกเลยนะครับ คือบางทีเราจะจัดสรรจะบริหารของในคลังอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เราลำบากนั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องที่4นะครับก็คือเวลาที่เราลงดันไปต่างๆนะฮะสมมติว่าเราลงดันกับคนในปาร์ตี้ที่มีเลเวล pass เต็ม 80 แล้วนะครับ เราจะได้ไอ้พวกกล่องนี้มานะฮะเป็นกล่องรูปบาโฟจูเนียตัวเล็กนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับ บางทีเราก็จะได้พวก Common Pickaxe ต่างๆ แล้วก็ยาสถานะต่างๆนะฮะหรือว่าขวด Stamina แบบขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราได้จอบขุดแบบปกตินะฮะมันไม่อยู่ในสล็อตเดียวกันนะคือไม่เข้าใจว่าจะแยกไว้หลาย ๆ ช่องให้เปลืองพื้นที่ทำไมครับ บางทีมันก็ละลานตานะฮะ รวมเป็นช่องเดียวแบบจำนวนกี่อันเลยก็น่าจะจบนะฮะ คือเข้าใจในสถานการณ์ที่ว่าถ้าเกิดเราขุดไปแล้วเนี่ยบางทีจอบแต่ละอันมันมีค่าเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันนะฮะ แต่ตอนที่เราขุดแร่เนี่ยมันก็มีให้เลือกอยู่ดีนะครับว่าเราจะใช้จอบอันไหนนะฮะ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอิหยังวะเหมือนกันนะครับเปลืองพื้นที่มากเลยนะฮะ ต่อกันที่เรื่องต่อไปนะครับที่รู้สึกอิหยังวะเหมือนกันก็คือเรื่องของการลง100ชั้นนะครับหรือ Endless Tower นะฮะคือ Endless Tower ของเวอร์ชัน ROX เนี่ยรู้สึกว่าห่วยแตกมากเลยนะครับคือของรางวัลเนี่ยไม่น่าสนใจเลยนะครับคือจริงนะครับที่เราจะได้พวกออร่าต่างๆนะครับมาแลกของใช้สำหรับอัปเกรดตัวละครหรือว่า Enchant หรือว่าไปแลกชุดโอดินนะฮะแต่บางทีเนี่ยเราลงไปเจอบอสต่างๆ กว่าจะผ่านชั้นนู้นชั้นนี้มาเนี่ยผมก็เข้าใจว่าน่าจะมีของบอสตกมาบ้างนะครับแต่ว่าเอาจริงเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะฮะ แล้วที่ชื่อ100ชั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่100ชั้นนะครับมีเกิน100ชั้นขึ้นไปอีกนะฮะและกว่าจะผ่านแต่ละชั้นเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรนะค่อนข้างจะหลับมากเลยนะคือบางทีลง KVM เสร็จแล้วก็นัดมาลง100ชั้นกันต่อเนี่ยโอ้โหจะหลับเอาทุกทีเลยนะฮะ มาในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของรางวัลเช่นกันก็คือเรื่องของการลง Guild War นะฮะคือบางทีได้บ้านมาเนี่ยผมรู้สึกว่ารางวัลมันก็ไม่ได้น่าดึงดูดใจสักเท่าไหร่นะฮะคือได้จะเป็นขวดสปิริตอันนี้มานะครับซึ่งขวดสปิริตอันเนี้ยเอาไว้อัพในส่วนของสปิริตในอาวุธเงานั่นเองนะฮะซึ่งกว่าจะไปถึงการอัพสปิริตได้เนี่ยต้องมีอาวุธเงาเลเวล7เลเวล8เลยนะฮะซึ่งได้มาตั้งแต่ตอนที่เราอาวุธเงาเลเวล3ต้นๆแบบเนี้ยกว่าจะไปถึงนะฮะกว่าจะได้ใช้นะฮะโอ้โหเลิกก่อนพอดีนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสได้ลงดันต่างๆ เพื่อที่ไปล่าบอสนะครับแต่ว่าล่าบอสในดันกิลเนี่ยของรางวัลก็ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าการเก็บหินในดันเนี่ยก็ไม่น่าสนใจเช่นกันเพราะว่าก็ต้องแข่งแย่งกับกิลอื่นเช่นกันนะฮะ คือไม่มีของ rare เอาไว้สำหรับให้เราได้เลือกบ้านเลยนะครับ สมมุติว่าลงดันย่อนก็อาจจะได้ในส่วนของ Emblem of the Sun God ในเวอร์ชัน PC อะไรแบบเนี้ยคือน่าจะมีระบบเปิดหีบในบ้านกิลอะไรแบบนี้เพื่อลุ้นของรางวัลที่คนอื่นหาไม่ได้อะไรแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันจะน่าสนใจมากกว่านะฮะ ไหนๆก็พูดถึงของรางวัลแล้วครับมาพูดถึงเรื่องที่ 7 กันดีกว่านะครับก็คือเรื่องของรางวัล OX นะฮะคือเราจะตอบ OX ไปให้ถูกทั้งหมด 12 ข้อไปทำไมในเมื่อของรางวัลเนี่ยมันแทบไม่แตกต่างกับคนที่ตอบได้แค่ 1 ข้อเลยนะฮะแล้วของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะมีกล่องทั้งแบบกล่องไม้กล่องเงินแล้วก็กล่องทองใช่ไหมฮะแต่ของที่ได้มาเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบ headgear ธรรมดานะซึ่งเราแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยนะครับผมคิดว่าของรางวัลจาก OX เนี่ยโอ้โหแย่มากครับคือเข้าใจแหละครับว่าคนที่ถูกมากกว่าเนี่ยก็จะได้ XP เยอะนะครับแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดึงดูดใจให้เราพยายามที่จะถูกทั้งหมด 12 ข้อมากกว่านี้นะฮะคือเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ให้ของมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะครับจะไม่รู้สึกอิหยังวะแบบนี้เลยนะฮะสำหรับการลง OX นะฮะ มาถึงในข้อที่ 8 นะครับก็คือเรื่องของ Kingdom Pass นะครับคืออิหยังวะกันตรงที่สมมุติเราเลเวล 45 ซึ่งยังลง Ancient Pyramid Dungeon ไม่ได้นะฮะแต่ก็มี quest Kingdom Pass ให้เราลง Ancient Pyramid Dungeon นะฮะซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทีมงานเขาปรับมาเพื่ออะไรนะครับคือเข้าใจแหละว่ามันสามารถ refresh ได้แต่มัน cap refresh แค่ 3 ครั้งต่อวันเนี่ยบางทีมันก็เสียไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะฮะ รวมถึงไอ้ quest ท้าดวล quest บาง quest เนี่ยก็เช่นกันครับอย่างเช่น season เนี้ยให้เก็บ base level ไปถึงเลเวล 70 นะฮะโอ้โหใครจะไปเก็บได้นะถ้าเกิดเขาไม่เติมเงินแล้วก็เร่งเลเวลได้เร็วกว่าคนอื่นตั้งแต่แรกๆนะฮะทำให้เขาไปเก็บเลเวลในจุดที่ไม่ค่อยมีคนได้แรกๆนะครับเขาก็ทำได้แหละฮะแต่คนที่อยู่ในค่าเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยโอ้โหผมว่าไม่มีทางถึงนะฮะ70นะครับคือต้องเก็บตัว base XP อย่างเดียวเลยแต่ไม่เน้นเก็บ job เลยเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วนะฮะ มาต่อกันที่เรื่องอิหยังวะเรื่องที่ 9 กันนะครับก็คือเรื่องของการวางตำแหน่ง NPC ในการทำ quest นะฮะอันนี้ก็น่าจะอิหยังวะกันหลายคนนะครับอย่างเช่นคนที่ทำ quest mission board แล้วก็ต้องมาทำ quest ในถ้ำมดนะฮะก็ต้องมาเจอกับ NPC หัวโล้นคนนี้นะฮะที่เขายืนอยู่บริเวณที่อยู่กับฟิลโดล่าอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งบางทีเราก็ตอนนั้นนะเลเวลเราก็อาจจะยังไม่เยอะมีเลือดไม่เยอะนะฮะบางทีเราก็กดเดิน quest มาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับปรากฏว่าพอกลับมาที่คอมอ้าวตัวละครตายนะฮะโดนกิ้งก่าฆ่าตายนะฮะซึ่งก็งงว่าทำไมไม่ปรับ NPC ให้มันเดินเข้ามาข้างในหน่อยนะฮะต้องไปยืนอยู่ท่ามกลางฟิลโดล่าแบบนี้ก็โดนฆ่าตายเปล่าๆนะฮะ ซึ่งนอกจากไอ้ quest ถ้ำมดที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมี quest อื่นๆอีกครับเช่น quest ปลาหมึกนะฮะที่เราต้องไปเก็บดอกเดซี่ที่ Underwater Temple นะฮะเราก็ต้องมาฝ่าดงปลาหมึกตรงนี้อีกนะครับเพื่อเก็บดอกเดซี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยังมี quest เขียวอื่นๆอีกนะครับที่จะให้เราเนี่ยไปเก็บไหที่พีระมิดชั้นที่1นะฮะซึ่งบางทีก็ต้องฝ่าดง Archer Skeleton จำนวนมากเข้าไปนะฮะก่อนจะสามารถเก็บไหได้ครบนะฮะซึ่งไอตัว Monster Archer Skeleton นะครับก็เป็นมอนที่ตีไกลด้วยครับแล้วก็ตีแรงแล้วก็โอ้โหอยู่เป็นกลุ่มเยอะมากๆด้วยนะฮะทำให้เก็บไหลำบากมากเลยนะฮะ สำหรับข้อต่อไปเป็นข้อแถมแล้วกันนะฮะเป็นข้อที่ 9.5 นะครับก็คือเรื่องของประกาศนะฮะหลายๆคนก็คงจะบ่นนะครับว่าประกาศเนี่ยมึงจะบังข้อมูลทำไมนะครับบางทีเราหาข้อมูล monster หรือว่าดูรายละเอียดข้อมูลสินค้าในตลาดกลางอยู่เนี่ยไอประกาศเนี่ยบังหมดเลยนะครับ ยิ่งลงเวลาที่เป็นเลข00แล้วเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ อย่างเช่นอีก 10 นาทีนะครับโยเนียน Mountain จะเกิดเหตุการณ์ฝนตกนะครับ อีก 10 นาทีพายอน East Forest จะเกิดเหตุการณ์ฝนตก อีก 10 นาทีมอลล็อกจะเกิดเหตุการณ์พายุทราย อีก 10 นาที Goblin Forest จะเกิดเหตุการณ์ฝนตกเรียงมาตรงเนี้ยและยังไม่หมดอีกนะครับ ก็มีนักผจญภัยตืดๆลงประกาศขายไอเทมอยู่ในตลาดกลางรีบมาซื้อเร็วๆ โอ้โห กว่าจะจบนะฮะ ไม่ได้อ่านกันพอดีนะครับสำหรับข้อมูล monster หรือว่าข้อมูลไอเทมนะฮะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องอิหยังวะมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของดราม่าที่ผ่านมานะครับ การเสกไอเทมขายในตลาดกลางโดยคาฟาคอร์ปอเรชั่นนั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าจะเป็นระบบฝากขายนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ไปอ่านมาแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปอธิบายนะครับ คืออ่านแล้วก็ฉงนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำเพื่ออะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีการแทรกแซงไอเทมเนี่ยเข้ามาขายจากระบบของเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมจากการเก็บเกี่ยวขุดแร่หรือว่าตกปลานะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นไอเทมที่ขาดตลาดนะครับ แต่ว่าผมไปลองซื้อ Upgrading Metal Level 1 มาเนี่ย ก็มี Cool Event Corp ซึ่งเป็นไอตัว NPC สำหรับแทรกแซงเนี่ยมาขายให้ผมด้วยเช่นกันครับ ซึ่ง Upgrading Metal Level 1 เนี่ยมันไม่ขาดตลาดอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งเขาก็ได้มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับ ก็ไปอ่านกันได้นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับเรื่องอิหยังวะของเกม ROX ที่ผ่านมานะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ